สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะจะมี item นะคะมาเอาใจสาวๆนะที่บอกว่ายังหารองพื้นหรือว่า บี บี แน่นๆจะไปเที่ยวตั้งแต่เช้าจดเย็นนะคะในวันสงกรานต์ไม่ได้นะตัวนี้เลยแนะนำกันเลยนะคะเป็น บี บี Sunblock นะคะของ Beauskin นี่จะแกะให้ดูนะคะ อย่างตัวนี้ที่จินใช้นะคะเป็นเบอร์สองสามเข้ากับสีหน้ามากเลยอย่างวันนี้ก็ใช้นะคือตัวเดียวเนี่ยเอาอยู่เลยไม่ต้องใช้รองพื้นหรือว่าคอนซีลเลอร์เลยนะหรือว่าใครที่บอกว่าเออใต้ตาดำอะไรเงี้ยอาจจะใช้เป็นแบบคอนซีลเลอร์ลงใต้ตาแค่นั้นจบกริบมากนี่เปิดให้ดูก็จะเจอฟองน้ำแบบนี้นะคะแล้วก็เปิดไปปุ๊บคือมันจะเป็น บี บี แบบ แบบใหม่อ่ะยังไม่เคยใช้แบบนี้เลยอ่ะคือนี่เห็นไหมเป็นฟองน้ำอ่ะเดี๋ยวจะลองแตะให้ดูชึบจะมีตัว บี บี อยู่ข้างในนี่แบบนี้ออกมานี่นะคะแล้วเวลาจินใช้นะก็คือใช้คู่กับ ฟองน้ำของเขานี่เห็นไหมใช้แล้วจริงๆนะนี่ก็คือแตะแตะแล้วก็ปุ๊บปุ๊บปุ๊บแต่งหน้าได้เลยแล้วคือฟองน้ำเขาอะนิ่มมากเลยแล้วยังเหมาะสำหรับ อากาศเมืองไทยมากเลยนะคะเพราะอากาศเมืองไทยเราก็รู้เนาะโอ้โหแทบจะสุกกันเลยนะออกไปอากาศร้อนมากเพราะว่าตัวนี้นะคะเขายังมี เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกสำหรับสาวๆนะฝากไว้เลยวันสงกรานต์ยังไม่มีรองพื้นหรือว่า บี บี ในดวงใจแนะนำตัวนี้เลยนะคะจาก Beauskin วันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะบ๊ายบาย